สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับกับชุดเครื่องเสียงวันนี้ สิบสาม พฤษภาคม โปรดีทีเด็ดกับความเหมือนที่แตกต่างกับชุดวัยรุ่นสร้างตัวครับวันนี้มีชุด สี่คูณสี่ แปดคูณแปด สี่คูณสี่ สองคูณสอง ชุดกินปลา หลากหลายชุดหลากหลายโปรโมชั่นให้ลูกค้าได้เลือกชมกันนะครับนี่ นะครับมีหลายโปรโมชั่นหรือว่าด้านหลังนี้ก็จะเป็นอ่าโซนของ โซนเจ็ดนะครับจะเป็นสินค้าอุปกรณ์มือสองนะครับนี่ เยอะครับด้านหลังนี่ก็เยอะพอสมควรนะครับนี่ด้านหลัง หรือว่าอยู่ที่โซนสองก็มีเยอะครับอุปกรณ์เบตเตอร์เลสสินค้าเซียงกงอุปกรณ์ต่างๆครับวันนี้นะฝากด้วยกันแล้วกันนะครับโปรโมชั่นยามเช้าๆสองคูณสอง สี่คูณสี่ แปดคูณแปดโปรดีทีเด็ดกับความเหมือนที่แตกต่างกับชุดวัยรุ่นสร้างตัวที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงยามเช้าขอบคุณทุกการติดตามนะครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สิบสาม พฤษภาคมยามเช้าๆวันนี้นะครับนี่บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอากาศถือว่าค่อนข้างที่จะ เย็นช่วงเช้าประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับที่อุบลราชธานีฝน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เนื่องจากมีพายุโซนร้อนเข้ามาที่โซนภาคอีสานแล้วก็ประเทศไทยช่วงนี้ทำให้เกิดฝนฟ้าอากาศช่วงนี้นะครับก็อย่าลืมระมัดระวังด้วยกันแล้วกันนะครับการเดินทางนะครับที่สำคัญก็ขับรถระวังคนข้ามถนนก็ระวังรถต่างคนต่างระวังกันอุบัติเหตุก็จะลดลงนะครับขับรถบนความไม่ประมาทนะครับเพื่อความปลอดภัยถึงเป้าหมายโดยสวัสดิภาพนะครับอัปเดตโปรโมชั่นใหม่ๆนะครับนี่ท่านใดที่อยากได้เครื่องเสียงชุดคาราโอเกะชุดงานเครื่องไฟอุปกรณ์ชุดต่างๆก็มีโอกาสแวะมาเที่ยวที่อุบลราชธานีก็มาชมสินค้าได้ครับนี่จัดให้ตามโปรโมชั่นต่างๆแล้วก็จัดให้ตามงบประมาณหรือว่าลูกค้าที่มีเครื่องเสียงเก่าสามารถนำมาแลกมาเทิร์นเป็นเครื่องเสียงใหม่ได้นะครับนี่นะครับเครื่องเก่าแลกเครื่องใหม่ได้นะครับมีชุดที่อยู่บ้านไม่ได้ใช้งานอยากอัปเดตเพิ่มเติมจากชุดงานคาราโอเกะเป็นชุดงานเครื่องไฟจากชุดงานเครื่องไฟอัปเดตเป็นชุดงานดนตรีอิเล็กโทนจากชุดงานอิเล็กโทนอัปเดตมาเป็นชุดดนตรีสดชุดเวทีคอนเสิร์ตหรือว่าชุดต่างๆก็สามารถมาเลือกชมแล้วก็มาคุยกันได้นะครับนี่แปดคูณแปดนี่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเดี๋ยวรายละเอียดจะแจ้งอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับสี่คูณสี่ หกหมื่นห้าพัน บาท ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแล้วมีชุด หกหมื่นห้าพัน บาท หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับชุด สี่คูณสี่ หลากหลายชุดหลายโปรโมชั่นนะครับลูกค้าก็สามารถมาเลือกชมได้เดี๋ยวรายละเอียดผมจะแจกแจงในชุดของแต่ละโปรโมชั่นไปนะวันนี้พาชมคร่าวๆก่อนบรรยากาศช่วง เช้าๆนะครับอากาศเย็นสบายด้านนอกนี้ก็กำลังเตรียมประกอบนะครับนี่บรรยากาศช่วงเช้าประมาณแปดนาฬิกา นะครับยามเช้านี่ บี บี สิบแปด นิ้วนะครับ นี่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ นี่เทอร์โบสิบแปด นิ้ว อุปกรณ์ต่างๆนะครับนี่ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับหลากหลายโปรโมชั่นให้ได้ชมกัน ชุดคาราโอเกะชุดเครื่องเสียงนะครับ นี่พาชมยามเช้าเทอร์โบสิบแปด นิ้วนี่ครับ จะเป็นตู้ที่ที่หนึ่งอย่างนี้ครับนี่ที่ที่หนึ่ง นี่ที่หนึ่งก็เตรียมประกอบครับวันนี้ บี บี ก็ รอประกอบส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามานะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สินค้ามือหนึ่งมือสองที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงตอนนี้ตู้พร้อมดอกที่ดีหนึ่งนะครับ พร้อมดอกสินค้าใหม่นะครับ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งแพ็กเกจสี่ใบ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแพ็กเกจสี่ใบนะครับ sub bass เทอร์โบ สิบสาม พฤษภาคมยามเช้าโปรโมชั่นใหม่ๆให้ได้ชมกันทุกวันนะครับ อัปเดตโปรโมชั่นใหม่สินค้ามือหนึ่งมือสองอุปกรณ์ต่างๆ ก็ ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันมีให้เลือกชมหลากหลายรายการนะครับ นี่บรรยากาศช่วงเช้า อัปเดตสี่คูณสี่เดี๋ยวพาชม ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สี่คูณสี่ หกหมื่นห้าพัน บาท สี่คูณสี่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ สี่คูณสี่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ แปดคูณแปด เดี๋ยวจะมีวันนี้มี หกคูณหก นะครับ หกคูณหก อัปเดต หนึ่งแสน กับ เก้าพัน บาทนะครับนี่ เดี๋ยวพาชมวันนี้ หกคูณหก นะครับ วันนี้ให้ได้ชมกันอย่างจุใจครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่สั่งจองสินค้าเข้ามาครับ สินค้าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกท่านครับนี่ก็ขอบคุณทุกความเมตตาลูกค้าที่สั่งจอง สิบสาม พฤษภาคมอัปเดตโปรโมชั่นใหม่ๆให้ได้ชมกัน ยามเช้าเช้า แปดนาฬิกายี่สิบห้านาที ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สวัสดีครับ